ป๊าด หนาวพี่น้องเอ้ย สบาย อ้าว หมานี่มันลงมายัง หมานี่ หึ หมานี่มันลงมายัง หมาหรือคน ฮะ ปากคือแหล่แท้ มึงหนาวติหำ <laughs> สวัสดีพี่น้อง ตัวนี้ยังบ่ดีดอยู่ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน พอดีแหละกินไปนำ ตักจักถ้วยน้ำบางคนนะลูกเด้อ มื้อนี้ มื้อเช้านี่กินปิ้งไก่แหละพี่น้องจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิชวนเขาแกงใส่หมากฟักเนาะ มื้อนี้คิดอยากกินข้าวเจ้าพี่น้อง เฮาหุงข้าวเจ้าแล้วก็ผัดผัก ซื้อมาแต่สวรรค์วานนี่พี่น้อง สองมัด เออ สี่มัด 30 บาทพี่น้องจ้า ก็เลยผัดเบิดเนาะ สบายดียามค่ำๆ แลงๆ เด้อท่านผู้ชม สบายดี FC ทุกคนทุกท่าน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อ ตักเบิดโลด ตักเบิดเทื่อเดียวนี่ยังหม้อหนึ่ง แม่กำลังหุง หุงสองเทื่อพี่น้อง เพราะว่าหยัง หม้อข้าวน้อยพี่น้อง กินแต่สามสี่คนเบิดพอดีเนาะ ถ้าหกเจ็ดคน ถ้าหกเจ็ด มาบ่อีดำ มาบ่ เออ ตักเผื่อดับป้านำ ถ้าหกเจ็ดคนน่ะบ่พอกินพี่น้อง ต้องสองหม้อ หม้อใหญ่เฮาน่ะตายให้เด้นะ เก็บไว้แต่อันนั้นมัน อันนี้หม้อเฒ่าแม่พี่น้อง ซื้อให้เฒ่าแม่ตอนเฒ่าแม่ป่วยให้เด้ ใครแต่มีหม้อสำรอง หม้อตัวนั้นซื้อแต่โดนแล้วก็เลยตาย เออ กูลืมล้างผ้าโตกบ่ กูล้างแต่ผ้าโตกน้อย ผ้าโตกใหญ่น่ะลืม มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย สวัสดียามแลงๆ วันลมหนาว ตัวนี้กำลังผดนี่นะ อ้าว มันไปค้างซะ มันกินข้าวแลงนำเขาบ่ มันขึ้นมาแต่เฮิงแล้วบ่ โฆษณาขี้แขวอยู่แถวนั้นว่าซั่น ปลดมาเลยเด้อ หม้อในเทิงหัวนะ อาหารแลงวันนี้ เจ๊ตวนให้อยู่กินบ่อยู่พี่น้อง สิเมืออุ่นข้าวเย็นกินกับหยังแล้ว สิเมือก่อน สิเมือก่อนว่าซั่น เฮ้ย <coughs> เอิ้นดังๆ เอิ้นดังๆ เออ เอาช้อนกลางมาใส่หน่อยเด้อ แนวกิน
สวัสดีครับ พอโตออกเนอะ ลองกินอยู่ลุ่มบ่
มันหนาวแท้อยู่ลุ่มนะ ค่ำมาผัดหนาว ตักเอาทั้งน้ำทั้งตอนมัน เฮ็ดเหี่ยหลาย ปลาโตกใหญ่ก็ได้ลูก
หัวหน้า ก้อยกุ้งให้หัวหน้าอยู่
อ้าว เจ๊ดำแวะก้อยกุ้งบ้านหลังสีเขียว เฮ้ย เอามากินหน่อยเด้อ เฮ้ย กูสิกินกับข้าวเย็นพะนะ บอกว่าจะเฮ็ดเหี่ยหลายหยังวะ
ผ้าขาว
แนวกินถ้วยเดียวผ้าขาว เวอร์ กินเต้า กินเต้า
เจ้า
กินอยู่เทิงนี่บ่
ถึงเนี่ยหนาวยังวะ
เจ้ากินเจ้าเฮ้ย
ตัวนี้กำลังสิดีดนี่
เออบวงกลาง
ขึ้นมาได้ไหมห่อมึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาหมอนี่
เจ็ดทำไมผ้า
เออเดี๋ยวดำมัน
ยังและต้นน้ำพัฒนดี
อีดำมันกินก้อยกุ้งมันบ่ทันดีดนี่นะ
อะไรอร่อย
โอ้โหหวังสู้ขึ้นไปนี่เนาะ
เอาลงมือก่อนนะเฮา
สบายดีพี่น้อง
ลงในบักโม่อีกกัน
บวงใช่ลูก
ได้ให้หนึ่งให้ที่สองนั้นสุเพิ่นลงพี่น้องเขาขึ้นมาเฮ็ดกิน
โอ้ เขาเอาได้บ่ โอ้ย
เกือบแล้วว่าซั่น เก่งเก่งเก่ง
มาพ่อสิไปเอาให้
เมื่อเอิญมันอยากแล้วพวกนี่เนาะเฮ้ย
บวง อย่าเยอะกันนะน้ำลูกนะ
ล่าสุดพี่น้อง
โอ้ย
จังสิโต๊ดอูดกัน
หุหมอตำอิดนะมันอะนะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
เข้าบ่สุกบ่
อีปกหลายลูกเขาหมอเลยโอ้ย
หุงหลายเด้
มันก็บ่ได้ตูบแห้งหรอกตูบเป็นบางหมอหมวกนะ
เอาถ้วยบ่ เอาบ่เขานะ
ตดก็ตดดอก
ฮะ
เป็นตัวใดลูก
ระวังนั่งน้ำ
ดังไผดังมัน
เด้อลอย สบายดี
ก้นไผก้นมัน
นั่งลงลูก
<laughs> เดี๋ยวมาเอิญอะนะ ให้ดำลงมาแกงไก่เด้อใส่หมกผัก
ไปดาวพานอนคนเดียว
น้ำเจ้านะ
เออ
ก็บอกแล้วว่าไปเราสิบ่ลงมา
คุณพี่เพิ่นว่าแกงกินโลดไปโลดเฮ้ยผ่านไปโลด
ขออนุญาต
พี่ว่าแกงกินโลด จะไปอดไปหิวคุณพี่ว่าโอ้ยขอพระคุณหลายๆคุณพี่เอ้ย อย่าน้องหนุ่งหิว
สำบายดี
ครัว
โอ้นั่นน่ะจะกดเน็ต ขออยู่ดีมีแห้ง อย่าเจ็บอย่าจน
บักหลายเลยค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้วก็รวย
ส
บักหลายเลยค่ะ
ขึ้นกว่าเก่า
าธุเด้อคุณพี่เด้อ
ทีน ย่านนั้นน้องนุ่งหิวลูกหลานหิว
ขอบักหลาด้วยค่ะ บ่วงบักหลาด้วยค่ะ อืม
ของไผนี่นะ
สาธุกินโลดเอาโลด
เอาลแล้วเนี่ยของข้อย
เป็นหยังลูก
รวยแล้วรวยอีกอยู่ดีไม่แห้งสีจุดๆเนาะพี่น้องเนาะ
หอดบ่มันหอดบ่
อีหยัง
มันทางปากบ่
อืมมันฮ้อน
มันเป็นหยังลูกไม่แม่ปอบเพียงให้อมรูมโหมันเจ็บเพียง
บน
ยังมาลูก
อามาลูอามาลูมันบาฮูมันเจ็บ เพียง
นั่งนะแม่มา
อะไรต่าง
บ่ได้สอนจะเว้นเด้
หนาว เอาให้ดีเด้อหมอ ตุบตับประสู
มันจะสูงแห้งนะ
หมอหน่อยพี่น้องมันก็ประมาณนี้ถ้าหุงลายเกินขนาดนะ
มันคือบอกเกิดบ้าหมอใหญ่มาหุง
หมอ
หมอใหญ่ในเทียงน่ะ
แค่บ่ได้ใส่น้ำจักดีได้น้ำในผัก
เขาเมืองบ้าน เคยยังอยู่บ้าน
นี่น้ำในผัก
บ่
ไปยังไม่ใส่
เคยยังอยู่บ้าน
แม่
เห็นนั่นน่ะลูก
กวม
กินบ่เนี่ย
ตักใส่ถ้วยเนี่ย
เห็นบ่
มันจะเป็นแหวนก็เอามากินตักใส่ถ้วย
กินเจพี่น้องวันนี้พัดจืดๆ
อีแม่นะเราถือต้มกบเดี๋ยวลงมา
เย่บอวะ
เหลืองของเธอ
กบนั่นเราไปน้ำเครื่อง
เบอร์เอากล่องกับพี่ดำของครับ
บ่มีแก้วอ่ะ
มาพร้อมเลย
เอา
แจ่วแจ่วมากรอกอ่ะ
กินกับข้าวเจ้ากับห้ามมาเจียว
มาลดบ่เฮ็ด
แต่แนวนี้ยังว่าจ้อง แจ่วนั่น ผ้าขาวนั่นบ่เคยขาแจ่ว
ชีวิตนะ อืม
เดี๋ยวต้นหนึ่งเขาได้ลูก ป่วยห้องป้านะ
ต้นน่
เจียวปลาแดก ดำเอ้ยเบิดเลยเฮ้ย
เลยเดือดบ่
เราสุดจักกันนะ
นัวตัก
เอามาตักกันลูก พักสี่หมัด
จานนี้ก็จานเขา นักเขาแล้ว
เป็นหอยม้า พัดกวางตุ้งอะไรเด้
คนอีสานมาเลย
หนึ่งแบบหนัง
จี้มา เราเกท่านในอำนาจ
เป็นยัง นั่งมืออยู่บ้าน
ให้ไปสอนวะคือได้กุ
เลี้ยงไก่
อาบน้ำได้บ่ได้สักแห้งใช่ปะเป็นยัง
ลงมาเนี่ย
จังแหงบ่ได้ดอก
เออสวยอร่อย
เดี๋ยวบ่มี มันเว้ยมันดีเหรอ นั่นก็ตักได้
พออย่างเบิดไปตักเอานะ
เดี๋ยวตัก ของแตงก็ตุบลายค่ำเจ้าเลย
อยู่เทิงหมดแล้ว
อยู่หนาบ่จัก
ห้าไปเลยจุกนะ
มันอยู่นานบ่รู้
บ่เวลาหย่ำน่ะมันถืออยู่ เพราะมันมันน่ะนี่
โอ้โห
ที่ไปอู่มาพบป่ามัน
ว่าเราก็ยังโค้มแต่ว่า
เอาหันลงมา
น้องก็
จริง
ไอคงมา
เบื่อมันแล้ว เบื่อมันมั้ง
เออ
ดำมันกินน้ำมาแล้วเด้อ
เออ ออกแขกออก
เต่งยังลูกเท้าบ่ได้เต่งยังก็โอ๊ย
มันไล่กูออกแล้วบ้าขายแล้วบัดมึงดูนะ
มาหามแล้วออกไปเบิ่งอยู่นอกกูลูก
พักเลย
เบิ่งแม่เบิ่งให้
เอาถั่วกล่องให้ป้าเด้อ ลาเอาถั่วกระบวงให้ป้านะได้บวงมีแล้วแต่ถั่ว
เลยใช้เจลแม่นะ
ไปเอาลูกเอาถั่วกับถั่วเจียวมาให้ป้าบวงได้นะ
เดี๋ยวกินก็กินกบ
แม่ล่ะนี่เรา
เอาเลย
บ้ากูไปล่างผ้าขาว
ตัวนี้ก็จะเลือแต่ไหนมันก็ออก
<coughs>
ไปสอนกุ้งนะแม่
สบายดีพี่น้องมาตั้งแต่อัน <coughs> โอ้ยเจ็บกู
มาปะ
เปิดจับเบิดปะจ๊ะ
ตักแล้วมันดีตะกี้เนี่ย
อีเอื้อยก็บ่าวฮิปมาตั้งแต่ ชวนแม่ชี
เออเขาสอน
ใหญ่
พายตัวใดเฮ้ย
ปลายเท่านั่นแหละ
ไปลูกเลือกเนาะ
กุ้งอันนี้ดอกมีแต่ปลาซิวปลาซิวอันนั้นเด้
เขาชื่อระบาดลงไป ซาบ่จัก
เดี๋ยวเขาก็อิ่ม ข้าวเหนียว
ปลาซิวตัวนี้เนาะอันนี้แค่ตัวห้าสอนนี่
เป็นหมออยู่บ่
ปลาซิวลูกแก้ว
บ่จิ้นลงไปซาหั่นเด้ค่ะ
เจ๊เด้ได้กับอันนั้นอันนี้นะ
บ่จิ้นไปซาใต้น่ะกุ่นๆเห็นในคลิป
จาไปไต่ ตาโตได้จังไหว
มันหมดเลย
ยัง ยัง
น้ำเลยเดียว
น้ำมันเลิก
ปลายัง
ก่อนพอแห้ง
น้ำมันเลิกกว่ามันกว้างเลยคือมันของเลิก
ปลาน่ะยังเนาะ
ยัง แต่คนนอกแม่ยัง
นั่นตุลุกก่อนเขาไปซื้อแห่เอาเลยสอด
โอ้ไม่ได้
แล้วเขาขอ
แล้ว แม่นบ่เฒ่าเจ้าไปซาบ่ได้ข่อยบ่
น้ำบ่
ไปตั้งเอาหัวมันดีน่ะ
แม่เจ๊นาเกลือป่ะ
เดี๋ยวพ่อทอด
เจ๊นาเกลือป่ะ
เอามาไหมตั้งหามา เอามา
หน้าเกลือ
เจ๊นาเกลือ
เอายามาด้วย ฮะ
คือใส่ร้ายฮะ
เค็มเหรอ
เข้มปลาแดก
ยังอันกบนะ มันเค็มมาต้มกบนะ
ต้องอะไรไหม
พระเจ้าเงินถ้วยมา ตักให้ เอาไปให้ป้าได้เฮ้ย
ที่มันเจ๊นาเกลือได้เลย
มันสองตัว สองตัวย่างบุ
มาเลย <coughs> ทุกพามีเอื้อตัวคุณอามาก้อย
ห้องมือนะกูก็ขึ้นไปก่อยเนาะ กูก่อยจะไปแหลกปรุงเลย คือเพิ่นเอากระปุกไปแหลกสัมภาระลงมามึงเอามายังเยี่ยใส่ก้อยกุ้ง มันบอกคักว่าเอากระปุกกุ้ง
อันไฟซื้อบัตรคุณอามืออื่นแม่บ่ไก่
โอ้ย
เมื่อยังวัด
เอามือ
อย่างนั้นเลย
เด้
ได้จังมือนะมือนึง
มือเดียวแหละ
มันก็ว่าอัน
ตกลงมันจะกินด้วยเขาเจ้านี่
ไม่ใช่ค่ะเจ้า
นี่น่ะนี่น่ะ
อีน้องให้กูผ่าในเรื่องมัน
ฮะ
โอ้ยถ้าบ่อิ่มก็กินเลยแล้ว
อย่าใส่ถ้วยป้าอร่อย
จะเป็นหมอ
น่ะเอามาให้เราก็ใส่ต้มกบ
อ๋อหมอ ป้าถ้วยมาให้ป้าแม่กินข้าวเจ้านะ
ยังออกนะแม่ลูกทำไมยายกินข้าว มานั่งให้ลูก
มาห่อน ลวกปากเลย
มันเต็มบันได
เอาบ่ ฮะ กินกับบ่
เค็มมันถูกกินปลาแดก
มาซีมึง เสียนี่
เอา
เสีย
กินข้าวแรงนำกันเด้อพี่น้อง
ตักเอาเลยฮะ
หัว
หมอที่สอง
บอกหูหมอที่ชอง
อีตัวน่ะอยู่ถากินบ่อยู่ของในไอ้บ้านหาจะกินของค
ก็คือแล้วบ่
แต่น้ำปลา
ว่าอยู่คือเข้มแล้วนี่
ำยังกบนะเข้มนะบ้างอ่ะ
เจ้
บ่หนึ่งว่ากบ
กบหนึ่งโลปลาแดก
หนาวเด้
มาแล้วบ่ใส่มะขาม
บ้า
อย่างว่า
ชูทงเลยอ่ะ
ลุงขนม
เอาไปย่างๆอยู่
เอาไปหอยไว้มัน กินผลก่อนไปอีตัวแล้ว
ซักมันแม่
เฮ้ย เออมาแกงไก่เช้าเด้อแกงใส่มะผัก
ป้ากินนี่แล้ว
มัน
มันหนึ่งแซ่บ
ผักกินเช้า
ไม่
เก็บไผ่จูแล้วมานำ เยอะ
พออีตู่บ้านรังสีเขียวอีกเลย
อุ้ยเป็นป่าอยู่เนาะ ของเฮากำลังหวานเนาะ
ปะเช้าละสิได้ยิน
ของเฮากำลังหวาน
เอาแมงมาไว้
ไป
เห็ดมาท่านแล้ว
มาแกงไปครับ
โอ้ย
โอ้ยสาวนะที่ทันเนาะ
บ่ทัน
แกงกันอยังนี่บ่ แล้วจะไปขึ้น
โอ้ยบ่ทันกันแนวใหม่
น่าจะเอาไปกับกอง
อืม คือมันแล้วนะ
ไปไหนไปหน้าซื้อปลากระป๋องนี่ล่ะ
อิ่มบ่
กุ้งมันดอกมีกับปลาซิว
เขา ก็เขากับขัวบ่
เรือตัวน้อยๆเลย
อร่อย
จิ้มดู พักคุณ
ไปบ่เขา
แม่
เอาคนมา
แม่เอาไปเลยได้
เบิดผักบ่
แล้วมาก็จะเปิดอาบน้
แม่ตั้งแม่สองบวง
มาหากระแสแล้ว
ำเอ้า บริถอดปลั๊กก็มาเปิดผ้าเพอเวอร์ไว้
มันโหม มันโหมเนาะเปิดพา มีแต่มันสีเฮงแหละ
ผม ตายมันออก
พอแล้ว เออตัวนี้งามมาเลย
กูหุงสนามร้ายแล้วกับหุงน้อยเด้
ไปเอาไม้จิ้มแกะเอาไป
ตัวนี้แซ่บนี่นะนี่นะในเสาเนี่ย เบิ่งปลาลุงให้แม่ดู ลุกมานอน มาเถียง
อืม
นอนกับหมา
ยิบตัวห้าวนี่ดิ เนี่ยตรงงัวบ่นอนน่ะกูจับแกะมาอีร้อยกว่าบางหิน
ห่วยอย่าคือหมักฮีนนี่เลยเนาะ
เอ้ยมันนาปันไดเสือน
นะนะ จำบ้านกับเสือ
ถอดผักดูละมันสุกละ
ถ้ามากูยืมหนุ่มไปหาคุดมึงดู
ไปเลยนะ
พอกันกินแล้วได้จ้าขอบคุณ
กูยืมหนุ่ม
คุณพี่คนสวยหลายๆให้มาด้วยได้จากคุณพี่ขอบคุณ
ง่ายกว่า
FC ทุกคนทุกท่านเด้อ ที่เขามาหับเบิ่งหับส้มพี่น้องจ้าเขามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ สบายดี หอยให้แม่เด้อซ้าย